จริงเหรอ
แล้วมันดูสวยมาก เขียวขจี
นี่เขาปลูกนานะ ทำนานะ
ทำนาริมเล
เออ แล้วริมทะเลจริงๆ อะ
แล้วเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วย แล้วบรรยากาศคือเป็นไง สวยงามมากนะ โอ้โห ที่นี่คือนาริมเล บ้านปากประ ตำบลลำปำ จังหวัดพัทลุงค่ะ
เราทีมนาริมเล โรงเรียนป่าพะยอมพิทยาคม ทุกคนทราบกันไหมคะว่านาริมเลมีแค่ที่เดียวในประเทศไทย คือที่บ้านปากประ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ดิฉันนางสาวณัฐมนต์ การชุมคำค่ะ
ผมนายธวัชพงษ์ จันทร์เทียนครับ
และดิฉันนางสาวกาญจนา ชิมชินค่ะ ถ้าพี่ๆ น้องๆ พร้อมมาแล้ว เราไปแลกันเลยค่ะ
งานสำรวจความหลากหลายของสัตว์หน้าดินบริเวณนาริมเล บ้านปากประ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ร่วมมือกับศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ในการอำนวยความสะดวกและลงพื้นที่สำรวจค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับ 1 เพื่อศึกษาความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตหน้าดิน ในบริเวณนาริมเล บ้านปากประ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงครับ 2 เพื่อศึกษาและจำแนกดัชนีชี้วัดของสัตว์หน้าดินของดิน น้ำ และข้าว 3 เพื่อศึกษาเกี่ยวกับวงชีวิตของสิ่งมีชีวิตหน้าดินครับ
วิธีการดำเนินงาน การสำรวจและเก็บตัวอย่างสัตว์หน้าดินบริเวณนาริมเลบ้านปากประ 1. ศึกษาชนิดสัตว์หน้าดินบริเวณนาริมเลบ้านปากประที่เป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพดิน น้ำ และต้นข้าว 2. วางแผนกำหนดพื้นที่ในการสำรวจสัตว์หน้าดินบริเวณนาริมเลบ้านปากประ 3. ใช้ตะแกรงร่อนดิน ตักดินบริเวณกำหนด เพื่อร่อนหน้าดินหาสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณหน้าดิน 4. ใช้ช้อนปลูกตักดินใส่ถาดเพื่อหาสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณหน้าดิน 5. นำสัตว์ที่พบไปแยกชนิดใส่กล่องเพื่อนำไปศึกษาต่อ 6. วัดค่า pH ของดิน น้ำ และค่าคุณภาพของดิน น้ำ บริเวณที่พบสัตว์หน้าดิน 7. รวบรวมข้อมูลผลการสำรวจ 8. นำที่สำรวจได้ไปจัดจำแนกดัชนีชี้วัดคุณภาพดินและน้ำต้นข้าวค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการสำรวจ 1. รองเท้าบูท 2. จอบ 3. เทอร์โมมิเตอร์ 4. กระดาษวัดค่า pH ในดิน 5. กล้องถ่ายรูป 6 ตลับเมตร 7 ถุงมือยาง 8 ถุงเก็บตัวอย่าง 9 หน้ากากอนามัย 10 หมวกกันแดด 11 กะละมัง 12 พลั่ว 13 พลั่ว 14 ตะแกรง 15 ที่หนีบจับ 16 สวิง วัสดุอุปกรณ์ในการเก็บตัวอย่าง 1. แผ่นโฟมใส 2. สำลี 3. ที่ดูดความชื้น 4. ตู้อบสัตว์หน้าดิน 5. ขวดโหล 6. เอทานอลแอลกอฮอล์ 70% 7. ฉลากติดตัวอย่าง 8 กล่องพลาสติก
ตัวอย่างตารางการบันทึกผลการสำรวจสัตว์หน้าดิน บริเวณนาริมเล บ้านปากประ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ประกอบด้วย 1. ชื่อสัตว์หน้าดิน ภาพถ่าย 2. การอธิบายลักษณะ ข้อมูลทั่วไป และแหล่งที่พบ 3. การหาดัชนีชี้วัดคุณภาพของดิน น้ำ และต้นข้าว 4. จำนวนที่พบค่ะ โบเราทีมนาริมเล ขอเชิญชวนพี่ๆ น้องๆ มาพบกับเทศกาลข้าวไหมปลามัน มาสัมผัสกับข้าวหอมๆ อาหารพื้นบ้านอร่อยๆ และกิจกรรมสนุกอีกมากมาย เราขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากันนะคะ